หนีมาอยู่ทงอยู่ทา ก็ยัง บ่เซาคิดเซาปวดหัวอยู่เนาะ มันโรค ผีบ้าโรคยากโรค เอาซุมตัดไม้ก็ตัดลงไป ไม้ยูคาเปิดขึ้นแห้งๆ นั่น ตัดไม้ทำลายป่า ผู้ใดตัดไม้ทำลายป่าแสดงว่าผู้นั้นเอาเลื่อยและเอาขวานเอามีดไป
อ้ายสายัณห์จ้า
เอา อีละ
เฮ็ดหยังอยู่น้อจ้า
มานั่งนี้ มาแต่ไส
มาแต่บ้าน
โอ้ย
ข้อย
อิหยัง มาแต่บ้าน
ปรึกษาเจ้าแหน่
ปรึกษาอิหยังเรื่องนี้อย่ามาปรึกษาเด้ ธกส.บ่ทันใช้เขาอยู่
โอ้ ก็มีจักหมื่นสองหมื่นบ่ล่ะ
ก็มีว่าเป็นบ้าติเนาะ
ข้อยเว้าเล่นนะ
บ่
ข้อยมาปรึกษา
อีหล่ามาถ่ายรูปนะ บู๊
ข้อยนี่ อยากได้ผัว
อยากได้ก็เอาตอนตัว
อั่น เขาเฮ็ดจั่งใดแหน่
การเอาผัวนี่
เออ
เอา โอ้ยเนาะ กูตัดสินใจเปิดโรงเรียนสอนการเอาผัวน่ะก็สิแล้วอยู่
พี่อ้ายข้อยว่าเจ้าน่ะคักคักเรื่องจั่งซี้ ข้อยเลยมาถามเจ้า
พี่อ้ายเจ้า
มาปรึกษาเจ้า
เอาผัวเฮ็ดจังไดแหน่
แม่น
เว้าอยู่เดี๋ยวนี้อยากได้ผัว
อือ
มันมักพี่อ้ายของบ่เนาะ
โอ๊ย ไผสิไปมัก
อยากได้อีหลีกันหนึ่ง คือเขาไป มือแห่เจ้าบ่าวเจ้าสาวเข้าห้องนี่ยามมื้อแลงมานี่ มันสิตื่นเต้นแท้เด้
อั่น มันเฮ็ดจั่งใดแหน่ล่ะ อั่นตื่นเต้นเนี่ย
แค่เฮากำลัง สิเปิดห้องเข้าไปหาเจ้าสาว เจ้าสาวก็สินอนถ่าอยู่เด้ แต่ก่อนสิไปนอนนี่อาบน้ำแล้วเด้
อู้ อาบน้ำแล้วแม่นบ่ ต้องไปอาบน้ำก่อ่น
ถูสบู อาบน้ำถูสบู่
อ๋อ
ถูสบู่แล้วสิ้นก็สิ นุ่งแต่สิ้นแต่ว่าส่งก็บ่นุ่งนี่ เสื้อในเขาก็บ่ให้นุ่งเด้มื้อแรก
แม่นบ่ เอ้า เป็นหยังล่ะอ้าย
ดึงยาก
ดึงอันใด
เสียนี่ล่ะ ก็นอนเฮาก็ทำท่า คันเฮาอยากอายเฮาก็ทำท่าหลับก็ได้
โอ้
ทำท่าหลับเพิ่นเปิดเข้าไปเพิ่นหัง
ทำท่าหลับ
สินั่นดอก
เฮ็ดเอาบ่
เปิดมุ้งเข้าไป เห็นเจ้าสาวนอนขาวจนพูนอยู่ เจ้าบ่าวก็สิคอยก้มเข้าไป
มันเป็นหยังล่ะน่ะ
ก้มเข้าไปเบิ่งความงามของผู้สาวของ
โอ้ก้มเข้าไปเบิ่ง โอ้
แล้วเขาสิเริ่มต้นจาก จับโปรตีนนี่แหละ จับ
จับสิบ่
จับขึ้นไป จับขึ้นไปเรื่อยๆโอ้ยมันอธิบายยากไหม
จับ เฮ็ดจั่งใดซะ
นอนลง สิให้ได้เบิ่ง
นอนบ่
เอาลงนี่ละ นี่ละนี่ละนี่ละ
นอนลงโลดบ่อ้าย
โอ้ยเฟียงเนาะมาหาแนวมาปูเนาะ
โอ้ย มันต่ำตัวบ่ล่ะ
บ่ตำ
ต่ำตัวเด้
มันต้องตำจนได้เห็นละตอนนั้นนะ
โอ้
มาตำอันนึงกับตำอันนึง
แล้วข้อยต้องเฮ็ดอยู่จั่งใดบัดนี้
ก็หลับตาไว้
หลับตาไว้
เขาเห็นหยังก็อย่าเฝ้าปาก
เขาเฮ็ดหยังก็อย่าฟ้าวปาก
เขาก็สิ
พี่อ้าย พี่อ้าย เจ้าเฮ็ดอีหยัง
เอาอีนี่มาหยัง
เจ้าว่าข่อยบ่เห็นบ่ ฮะ
เขามาถามเขามาถาม
ถามได้จังได
สิสาธิต
สาธิตได้จังไดฮะ
น้องเขาบ่รู้จัก
เฮ็ดได้จังได
ก็กำลังสิเฮ็ดนี่แหละมันสิเฮ็ดได้คือบ่ได้ก็ได้
เจ้าสิเฮ็ดหยัง
เฮ็ดให้เขาเบิ่งเป็นตัวอย่าง
เบิ่งบ่ได้เฮ็ดบ่ได้แบบนั้น
เป็นหยัง
เจ้ามีลูกมีเมียแล้วเด้
เอาก็มีก็ถือว่าเป็นครูด้วยนะ
ป้าเจ้าสิเซียนปานนั้นซั่นติ
เสียนบ่เสียนก็จนเขาซาจนเขาได้มาถาม
ปะติโท เดี๋ยวเดี๋ยว
นั่งลงก่อนอีหละ
ข่อยสิไปบอกเอื้อยข่อยมื้อนี้ล่ะว่าเจ้าคุ้ม เขา
คุ้มหยัง
คุ้ม นั่น
นั่งลงก่อนน้องเมียจ๋า
นั่งลงบ่ได้แล้ว
เป็นหยัง
เดี๋ยวข่อยสิบอกเอื้อยข่อยเดี๋ยวนี้ล่ะ
มาแต่ไหนสาธิตให้เขาเบิ่งก็ได้เฮา
บ่ เดี๋ยวข่อยมาเดี๋ยวข่อยมา
โอ้ยตายแล้ว
เออ
ตายแล้วกู
อีนี่มันบ้าบ่ข้อยมาปรึกษาซื่อๆแหม
นั่นแหล้ว มันก็บ่เป็นนักเที่ยวตัวนั้นนะ
เพื่อนดอก
เสียลม
เจ้าก็ไปเว้ากับเมียเจ้าดีๆเด้อล่ะ
มือลุ้นจากมาสาธิตใหม่ได้อละ โอ้ย อดอีกแล้วกูโอ้ยยังน้อยๆซ้ำนี่ บุญหลายแต่เนาะผู้ใหญ่บ้านนี่เนาะ
หกจังแม่นหกจังแม่นหก จังแม่นหก ถางต้องถางต้องถาง ถางออก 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 อู้หกคักหกแน่
เฮ็ดอีหยังละบัดทีนี้ผู้ใหญ่บ้าน โอ
ฮึด้
ย
ฮึด
เฮ็ดไปทั่วไปทีบเบิดหม้องเอา
ฮึด เอา
เฮ็ดหยังผู้ใหญ่บ้าน
ถางหญ้า
ถางหญ้า คือบ่เอาเนี่ยมาถางคือได้เอานั่นไปถางเอา
โอ้ยลืมผ้า
โอ้ย
แต่อันนี้แกงก็พอแห้งแล้วมันไง
ข่อยมีเรื่องสิมาเว้านำ
เอาหยัง
เรื่องน้องเมียผู้ใหญ่บ้านนี่ล่ะ
มันเป็นหยังล่ะ
นั่นแล้วใส่กับพี่อ้ายข่อยแล้วอยู่ในไร่นาเพิ่นน่ะ
ใส่ยังไง
จังซี่ จังกันน่ะ
จังสิ
ข่อยสิมาปรึกษาเจ้าคือว่าสอนน้องเจ้ามาดีแท้คือให้เขาไปเฮ็ดกันจังซั่น
มันคือบ่ปรึกษาอ้ายมันนี่
บอกว่าอยากได้ผัวอยากได้ผัว แล้วไปนอนเอากันอยู่ไร่นานั่นโอ้ข่อยรับบ่ได้เด้อผู้ใหญ่บ้านคันน้องเมียเจ้าสิเป็นจังซี่น่ะ
ปาด
เจ้าต้องหัดสั่งสอนน้องเมียเจ้าแน่บ่แม่นสิปล่อยให้เขาไปเฮ็ดจังซั่นการเกิดพลาดมีลูกมาล่ะ สิเฮ็ดจังได
ก็สิได้อุ้มลูกน้อยกอยใจนั่นแหละ มันเฮ็ดปานนั้นติเดี๋ยวนี้
เฮ็ด พี่อ้ายข่อยเฮงคักเจ้าก็ฮู้ตัวพี่อ้ายข่อยเป็นคนจังได ได้แล้วได้เลยเด้อนั่น ยามคือหยังนี่
อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว
คุ้มเอาเขาปานม้าพุ่น
เดี๋ยวไอ้จัดการเอง
โอ้ข่อยละเหลือใจ
ตายฮะ ทางหยายังบ่แล้วเอาบ่เราพริก ว่าคือศูนย์ได้ละมื้อนี้
ห่วยศูนย์แล้วเบิ่งดูล่ะพี่อ้ายกับน้องเมียอันผู้ใหญ่บ้านแหม
บิวบิวอารมณ์เนี่ย บิวบิว ไปได้แล้วบ่
ได้หยัง
อารมณ์ได้ยัง
ได้แล้ว
เข้าป่า
โอ้ย กูเบิดอารมณ์
ทาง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 